ให้ฉีดไปหวีไปได้นะ มันจะทำให้ไม่กองด้วย แล้วก็ลักษณะหวีผม
หวีผมให้เรียบก่อน
อ่าเราหวีผม เริ่มได้ไหม เริ่มจากการหวีผมเนาะ ใช่
ด้านห่างครับ
ด้านห่าง แล้วเวลาหวีผมนะคะ นอนหวีนะ นอนหวีนะคะ แล้วหวีจากด้านหน้าถึงด้านหลังเลยนะคะ อ่า แล้วหวีให้ชิดแนบหนังศีรษะนะ หวีให้ชิดแนบหนังศีรษะ นะคะ อ่า ผมก็จะเรียบเรียงเส้นนะคะ เมื่อเรียงเส้นดีแล้ว เราก็จะทำการแบ่งผม ทำอะไรคะ แบ่งผมค่ะ อ่า เวลาเราแบ่งผม อันนี้เป็นมาตรฐานของการตัดผมทุกทรงนะคะ เราจะกรีดจากด้านหน้าไปถึงด้านหลังเส้นที่หนึ่งนะคะ อ่า ด้านหน้าถึงท้ายทอย อ่า เสร็จแล้วหวีแยกออกจากกันนะคะ อ่า ทีนี้เราจะทำงานฝั่งไหนเนี่ย เรา เคลียร์ออกนะคะ มือที่เราจับอยู่นะคะ เราค่อยมาหวีให้เรียบ จุดที่เราจะหาจุดที่แบ่งโซนหน้าและโซนหลังนะคะ
หาน้องดาว
แบ่งโซนหน้าและโซนหลังเนี่ย
ฮัลโหล
ให้เราลองวางหวีดูนะคะ
สวัสดีค่ะ
จุดที่วางหวีได้คือจุดที่สูงที่สุดของศีรษะ และเป็นจุดที่แบ่งโซนหน้าโซนหลัง แล้วอย่าถามนะคะว่า เอ๊ะครูหลังหูไหม แบ่งหลังหูไหมนะคะ ครูไม่ได้บอกแบบนั้น เพราะว่าเอาเป็นว่าเรามีจุดที่เราจะแบ่งโซนหน้าและโซนหลังแล้วก็คือเรื่องของตำแหน่งที่สูงที่สุดของศีรษะเป็นจุดแบ่งนะคะ กรีดลงมาค่ะ หวีอย่างนี้นะ ทำไมไม่ให้ตั้งคะ
คมหัว
ใช่ มันจะเจ็บ เจ็บหนังศีรษะของลูกค้า ให้เราเอนนะคะ แล้วกรีดนิ่งๆลงมานะคะ แล้วนิ้วเราลอยอยู่ข้างล่าง มาหานิ้วชี้ แยกนะคะ เราจะได้เส้นคมๆนะคะ ตรงไม่ตรงเราไม่รู้ เราฝึกก่อนนะคะ ไม่ชอบใจไม่พอใจกรีดใหม่ได้นะคะ กรีดอีก กรีดเยอะๆ ฝึกแบ่งนะคะ ก็ไปตามนี้ พอได้แล้วเราก็หวีให้เรียบร้อยนะคะ เราก็เก็บผม เก็บช่อผมนะคะ อ่า นะคะ พัน อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็กิฟเน็บ นะคะ หรือจะทำงี้ก่อนก็ได้ พัน นะคะ พันให้มันเป็นเกลียวนิดนึง มันจะได้ไม่ยุ่ง นะ แล้วก็ ไม่ขึ้น นะคะ อันนี้ก็
อันนี้ใช่ไหม
ส่วน
นั่นสิต้องฝึกไงอาจารย์บอกต้องฝึก
อ่า นะคะ อันนี้ก็คือสองส่วนนะคะแล้วก็อีกสองส่วน เดี๋ยวลองทำดูนะคะ โอเคไหมพอเข้าใจไหม
โอเคครับ
อ่า เวลาเราเก็บผมเราจะเก็บให้ตึงๆเพื่อที่เราจะเช็คได้ว่า ผม เราแบ่งเนี่ย เป็นยังไงนะคะเบี้ยวไหม โซนซ้ายโซนขวาเบี้ยวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเช็คได้ง่ายตรงที่เส้นผมเรียงเส้นแล้วรวบตึงนะคะ
ต้องทำเอาโทรศัพท์หาย ตามหาโทรศัพท์
ยังไม่เป๊ะ อืม
ถ้าถ้าคุณหมูอยู่ห้องข้างๆนะคะเดินเข้าไปแล้วก็อยู่ขวา ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
อย่ากังวลค่อยๆ คิดกันค่ะ ที่ชอบ โยกขึ้น พัน นะคะ อันนี้เป็นเลขแปดนะคะเก็บไป ค่ะ
อยู่ตรงไหนคิดว่าสีอะไรอ่ะ
ช่วยได้ใช้อะ
เสร็จแล้วนะคะ
อืม
ขอบคุณมากค่ะ
ความกว้างหนึ่งนิ้วนะคะต่อชั้น นะคะขีดลงมานะคะ ขีดเลยขีดมาหานิ้ว นะ แยกนะคะ ค่ะ เวลาเวลานั่นลูกค้าถ้าให้ลูกค้าก้มเราก็ต้องเอนตัวไปหาเราจะทำงานยากกว่าในความเป็นจริงนะคะ
อืม
อันนี้ก็ อย่างเงี้ยเวลาเรายืนเห็นไหมคะเอี้ยวได้โยกได้
อืม
นะคะใช้เอี้ยวดูได้นะคะ ชั้นไว้ลักษณะแบบนี้นะคะ เราจะได้รู้ว่าเราแบ่งแล้วมันเสมอกันไหม เวลาแบ่งซ้ายแบ่งขวา เส้นเชื่อมกันไหม เสมอกันไหม เวลาแนวต่อไป ความกว้างก็ต้องเท่ากันนะคะ
อืม
ไม่มีใครมานั่งแบ่งแบบนี้ในร้านทำผม
ครับ
แต่ตอนนี้ที่เราต้องฝึกแบ่งเพราะว่าเราเรียน
เราเรียนอืม พื้นฐาน
นะคะ เราเรียนเพื่อที่ว่าเราจะได้คล่องในการแบ่งผม
อืม
ถ้าคุณไม่ฝึก ครูก็เคยที่จะแบบว่าไม่ต้องฝึก รุ่นก่อนๆถามเหอะ ไม่มีใครฝึก
อืมครับ
แบบนี้ นะคะ ครูไม่ได้ให้ฝึก
ตามมาไม่หมด
นะ
ถือว่าเราได้เปรียบเราได้ฝึก
ใช่ใช่ใช่
นะคะ ก็เลยต้องมาใส่ขั้นตอนรายละเอียดให้มากขึ้น เพราะเวลาเราทำงานแล้ว ถ้าเราแบ่งผมไม่ได้เนี่ย มัน มันเสียหายยังไงอ่ะ แล้วถ้าเป็นผมที่ไม่ใช่หัวหุ่นไทยรุ่งมันจะยิ่งยากกว่านี้ นะคะ แล้วแต่ปัจจัยเลยอันนั้น นะคะ เนี่ยเรากว่าจะทำได้แต่ละช่อแต่ละชั้นเราก็ต้องเป็นไงยากไหม หวีผม มันก็ได้ฝึก ในเมื่อวันนี้เราฝึกมันก็ถูกแล้วไง แต่พอวันที่เราจะต้องเป็น professional เราจะต้องเป็นมืออาชีพ ทุกชั้นตรงนี้เราก็คือไม่ต้องแล้ว เราจะเอาสามชั้นห้าชั้นทั้งศีรษะ
อืม
ก็ตัดได้ เพราะว่า
การแบ่งผมแนวนอนด้านหลัง
เอานั้นแหละ เอาที่ เราก็เรียน
ไว้เจอกันนะครับ
ก็เรียนนั่นแหละ ถ้าจะเรียนเอาความรู้ก็ ไม่ต้องคิดมากก็ถือใบประกาศก็เก็บ
ส่วนนี้ก็เป็นด้านหน้าที่เป็นแนวนอน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับไว้เจอกันครับ
ก็เก็บเอาใบประกาศ